เลขาธิการ ศอ บอ ตนะคะมีการวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกอุโบสถวัดปิเหล็งในอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยพุทธในพื้นที่ค่ะ ที่วัดปิเหล็งตำบลมะรือโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะทางด้านเลขาธิการ ศอ บอ ตพลตรีสมเกียรติผลประยูรเดินทางไปเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกอุโบสถวัดปิเหล็งซึ่งกำหนดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา โดยการจัดกิจกรรมนะคะที่ยกเสาเอกอุโบสถวัดปิเหล็งค่ะเนื่องจากว่าวัดปิเหล็งนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลมะรือโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสบอกว่าแม้วัดแห่งนี้จะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบแต่ชาวพุทธก็ยังคงดำรงอยู่อย่างมั่นคงในพื้นที่เพราะทุกภาคส่วนยังคงร่วมแรงร่วมใจกันทำนุบำรุงดูแลและรักษาเช่นเดียวกับการร่วมแรงร่วมใจทำบุญกุศลในการสร้างศาสนสถานอุโบสถเพื่อเป็นศูนย์รวมของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่ท่ามกลางความเปราะบางของเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น สำหรับการก่อสร้างโบสถ์ภายในวัดนะคะได้มีการคำนึงถึงองค์ประกอบสำคัญหลายประการโดยเฉพาะความบริสุทธิ์ของพื้นดินณสถานที่ที่จะก่อสร้างจำเป็นต้องเป็นสถานที่บริสุทธิ์ไม่เคยผ่านการใช้งานในลักษณะประเภทอัปมงคลเพื่อความบริสุทธิ์ในการสร้างอุโบสถ ทั้งนี้นะคะในวันเดียวกันยังได้จัดให้มีพิธีทอดพระป่าพระสงฆ์อนุโมทนาและก็ญาติโยมร่วมกันกรวดน้ำเพื่อรวบรวมปัจจัยในการสร้างอุโบสถโดยมีงบประมาณนะคะที่กำหนดไว้ในการจัดสร้างทั้งสิ้น สิบสอง ล้านบาทค่ะ